วิจัยเรื่องการศึกษาและเปรียบเทียบสบู่เหลวล้างมือ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 ปัญหาพาสร้างสรรค์
อยากรู้ว่าปัญหาของนักเรียนที่พบเจอในแต่ละวันนั้นมีอะไรบ้าง เราไปหานักเรียนก่อนเลยครับ
ผมเจอเพื่อนต่อยตกเก้าอี้ทุกวัน
โดนผู้ใหญ่ถือสูบบุหรี่
ตอนเช้าชอบตื่นสาย
ตาหาแล้วมึงมีตังค์ซื้อข้าวกิน
รองเท้าแห้งใส่มาโรงเรียนไม่ได้
ปัญหาที่นำมาทำงานวิจัยได้แก่ 1 มือสกปรกจากการทำกิจกรรม 2 ล้างมือไม่สะอาด 3 อยากได้สบู่ที่มีกลิ่นหอมที่ตัวเองชอบ 4 อยากมีอาชีพเสริมสร้างรายได้ จึงสรุปหัวข้องานวิจัยได้เป็นการทำสบู่เหลวล้างมือ ศึกษาการทำสบู่เหลวจากสื่อออนไลน์
ใส่น้ำซุป4-5 ลิตรโอ้โห
พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวที่ต้มไว้ได้เลยนะคะ แล้ว
แล้วกลายเป็นอะไรอ่ะผงซักฟอก
ขั้นตอนการทำสบู่เหลวล้างมือสูตรที่ 1 สูตรอัญชันส้ม วัสดุและอุปกรณ์
วัสดุอุปกรณ์ในการทำสบู่เหลวมีดังนี้ น้ำสะอาด น้ำผึ้ง เกลือ อัญชัน ที่กรอง หัวเชื้อเข้มข้น กะละมัง ทัพพีค่ะ
ขั้นตอนการทำ
สูตรอัญชัน ผสมน้ำ <laughs> ผสมน้ำอุ่นและเกลือ ครึ่งช้อน และคนให้ละลายค่ะ
บอกด้วย บอกก่อน
ต่อไปค่ะ ต่อไปเทลงไปค่ะ
นี่นะคะ
จากนั้นคนให้ละลาย
จากนั้นก็คนให้มันละลายนะคะ
คนกันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ตั้งจนกว่าฟองจะหาย ขั้นตอนสุดท้ายนำสบู่เหลวนำมาใส่ขวดและนำไปใช้ได้เลย
ใกล้ๆ
โอ้ยังมีใบไม้อยู่เลยค่ะ
ล้างมือด้วยสบู่เหลวสูตรกาแฟส้ม
กดใส่มือสิ พอพอ
ขนาดใช้
อัญชันคือฟองเยอะมาก
สบู่ อันนี้ฟองเยอะ
อัญชันฟองเยอะมาก
ใช่ ใช่
สรุปผลการทดลองทำครั้งที่ 1-4 1. นักเรียนได้ความรู้จากศึกษาเรื่องสบู่เหลวล้างมือได้รู้ถึงวิธีการทำและคุณประโยชน์ของการทำสบู่ล้างมือ ด้วยตนเองมากยิ่งขึ้น และสามารถนำไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย 2. จากการวิจัยการทำสบู่เหลวล้างมือทั้ง 4 สูตร ได้แก่สูตรอัญชันมะนาวสูตรขมิ้นส้มสูตรกาแฟส้มสูตรกาแฟน้ำผึ้งมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาด และมีกลิ่นหอมดี ขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามต่อในภาคเรียนที่ 2 ครับ